ในการทอดกฐินในคราวนี้นะครับเพื่อจะได้นำไปก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์หรือศาลาปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นที่ศึกษาพระธรรมวินัยของพระสงฆ์องค์เจ้าในเขตตำบลเวียง และในเขตตำบลใกล้เคียงนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้พระสงฆ์องค์เจ้ายังบ่มีที่จะศึกษาพระธรรมวินัยนะครับ ในการทางคณะกรรมการและก็ทาง องค์การนวสก็มีจุดประสงค์จุดมุ่งหมายนะครับเพื่อจะจัดองค์กฐินครั้งนี้ได้นำเอาจตุปัจจัยไปก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์เพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ศึกษาพระธรรมวินัยของ พระสงฆ์องค์เจ้านะครับ ถ้าหากว่าท่านบริจาคนะครับบริจาคในคราวนี้นะ นอกจากท่านจะได้เป็น